โอ๊ยเบื่อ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  มึงกูไม่เข้าใจเลยอ่ะกูว่ากูก็ perfect ประมาณนึงนะแต่ว่าทำไมไม่มีผู้ชายที่ไหนมาจีบกูเลยวะ
มึงไม่ต้องสงสัยหรอก มึงนัดพวกกูกินข้าวแค่เนี้ย มึงยังมาสายเลยนัด10 โมงมาบ่าย 2ผู้ชายที่ไหนเขาอยากไปนัดกับมึงวะ
ก็มันแป้งมันไกลแล้วอีกอย่างวันนี้วันจันทร์ด้วยรถมันติด
นี่ไง นิกมันยังเข้าใจกูเลย
แล้วเนี่ยมึงแต่งหน้าแต่งตัวซะเยอะขนาดเนี้ยผู้ชายธรรมดาที่ไหนเขาจะกล้าเข้าหาวะ
เดี๋ยวแป้งไปงานต่อ เดี๋ยวมันกินข้าวกับเราเสร็จอ่ะเดี๋ยวมันก็ไปงานต่อเลย
เนี่ยเห็นไหม นอกจากมันจะรู้ใจกูแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันยังรู้ตารางชีวิตกูด้วย
ค่ะแล้วมึงอะไม่ได้แต่งเยอะอย่างเดียวด้วยมึงแต่งแพงด้วยกระเป๋าเสื้อผ้าหน้าผมรถมึงเนี่ยทั้งตัวไม่รู้กี่ล้านผู้ชายที่เขาไปกับมึงอะเขาก็กลัวโดนปล้นปะวะ
กูว่ามันก็เป็นรสนิยมของแป้งไหมอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งของที่แป้งซื้อมันแพงก็จริงแต่มันทนนะ
มึงนี่ เหมือนสิงร่างกูอยู่เลยอ่ะนิก
และที่สำคัญนะเนี่ยมึงอะโคตรเอาแต่ใจตัวเองนัดพวกกูกินข้าวอะพวกกูไม่เคยได้เลือกสักครั้งว่าต้องกินอะไร ของก็แพงจับกูหารเท่าพวกกูยังไม่เคยได้เลือกอีก
แต่กูว่าที่แป้งเลือกมันก็อร่อยดีนะเว้ย ทุกครั้งที่มันเลือกกูก็ชอบนะ
นี่มึงเป็นไรปะเนี่ยเถียงแทนมันจังเลย มึงคิดอะไรของมันปะ
คิด
ไปก่อนนะ
มึงเดี๋ยวไปไหน
ให้กูไปก่อนเถอะปล่อยกูเดี๋ยวไอ้นิกมันถีบหน้า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する
สุดยอด ขนตามึง
เฮ้ยมึงเอากูเลยปะวะ
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
มันคือแป้ง